รางวัลศิลปินรุ่นเดอะผู้สร้างแรงบันดาลใจในรอบ สิบสอง ปี มอบแด่ BODYSLAM แม้ปัจจุบันกระแส alternative ได้ผ่านพ้นไประยะใหญ่ แต่วงการดนตรีก็ยังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายหรืออิทธิพลที่หล่อเลี้ยงวัยรุ่นในยุคใหม่ ให้ใช้ชีวิตเดินตามหาความฝันอย่างสุดตัว กลุ่มละอ่อน หนุ่มจากสวนกุหลาบวิทยาลัยเป็นหนึ่งในนั้น พวกเขาฝึกฝนดนตรีโดยมีรุ่นพี่เป็นแรงบันดาลใจ มุ่งมั่นจนคว้าแชมป์จากเวทีใหม่ล่าสุดในการประกวดดนตรีระดับมัธยมศึกษา และก้าวสู่ระดับมืออาชีพ ด้วยอัลบั้มแรกในสังกัด Music Box โดยมีได้หรือเปล่า เป็นหนึ่งในเพลงฮิต
เธอเองต้องสัญญามาก่อนว่าเธอจะรัก
เมื่อเข็มนาฬิกาผ่านข้ามยุค สองพัน ที่คนทั่วโลกตื่นเต้นกับสหัสวรรษใหม่หวั่นไหวกับ วาย ทู เค แต่ความฝันยังคงอยู่ ตูน ปิ๊ด เผา อดีตสมาชิกละอ่อน ก็พร้อมทุ่มสุดตัวบนถนนดนตรีอีกครั้ง
เนิ่นนานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ
ในนาม BODYSLAM โดยมี งมงาย
ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันจะอยู่ใน
อากาศ
รักไอ้คำที่
สักวันฉันจะดีพอ
เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร
ย้ำ
ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟัง
เป็นเพลงประจำคลื่นวิทยุ ผับบาร์และประจำใจใครหลายคนจนปัจจุบัน
อีกสักครั้งที่อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้น
อัลบั้มต่อมาคือ Drive ยิ่งขับดันให้ BODYSLAM โดดเด่นด้วยเพลงซุปเปอร์จี๊ดอย่าง
ฉันก็ยังนอนคนเดียวยังเหมือนเดิมยังไงก็ยังอย่างนั้น
ความซื่อสัตย์ ปลายทาง
อยากขอบใจที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา
หวั่นไหว ประสบการณ์และความนิยมที่มากขึ้น ได้ปูทางให้พวกเขาก้าวสู่ถนนสายใหญ่ด้วยอัลบั้ม Believe ในสังกัด Genius Records โดยมีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกและเน้นย้ำความเชื่อ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ที่ไม่เป็นเพียงชื่อเพลงหรือชื่ออัลบั้ม แต่ยังเป็นเหมือนสัญลักษณ์ประจำใจของวงและแฟนเพลงที่เชื่อว่า
อยากเห็นคนไทยบินได้
นอกจากอัลบั้ม Believe จะได้รับรางวัลจากหลายสถาบัน รวมทั้ง Fat Awards ครั้งที่ สี่ สาขา Song of the Year และ Album of the Year ตลอดจนทัวร์ทั่วประเทศแล้ว BODYSLAM ยังแสดงให้เห็นถึงความกล้าในการไต่ระดับข้ามขีดจำกัดของเพลง และการแสดงสดของตัวเอง Save My Life เป็นอัลบั้มที่เปิดตัวแบบฉีกจังหวะเดิมที่แฟนเพลงคุ้นชินด้วย ยาพิษ
เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ
ขณะที่อกหักหรือนาฬิกาตาย
ทำร้าย
ก็เผยมุมมองที่ชวนคิดและติดตาม จากนั้นก็ได้เวลาของคราม สะท้อนวิญญาณและความคิดที่แหวกว่ายอยู่ในทะเลชีวิต ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่เพียงถอดเสื้อ แต่พวกเขาได้ถอดกรอบทั้งหลายของบทเพลงร็อก เพลงรัก เพลงฮิต และหมอลำ ตลอดจนเพลงเพื่อชีวิต แล้วผสานให้เป็นเพลงแบบ BODYSLAM ที่ดังกึกก้องทั้งในคอนเสิร์ต ที่มีผู้ชมกว่า หกหมื่นห้าพัน คน ในคลื่นวิทยุ ในอาคารบ้านเรือน และในใจของแฟนๆทั่วประเทศ ภาพของการเป็นวงดนตรีอันดับหนึ่งในยุคนี้ แจ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ นับจากนี้หลายคนอาจสงสัยว่า BODYSLAM จะพาตัวเองและแฟนๆ ไปถึงจุดไหนอีก แต่ที่ไม่ต้องสงสัยคือ BODYSLAM ได้ทุ่มเทให้เห็นแล้วว่า แม้กางเกงจะรัด พวกเขาก็บินได้ และพร้อมสนับสนุนให้ทุกคนทำให้โลกนี้เป็นสีชมพู
มันเป็นสีชมพู
ด้วยความฝันที่เป็นจริงได้เสมอ
ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู yeah.